เรียกว่าค่าใช้จ่ายต้องห้ามเลย ในส่วนนี้ขอพิจารณาเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ กลับมาที่ Express ในเมื่อเป็นค่าใช้จ่ายเราก็จะเข้าไปที่เมนูซื้อ ข้อห้า บันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซื้อข้อห้าบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มข้อมูลค่ะ แผนก Enter เลขที่เอกสารละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ Enter วันที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง Enter ทีนี้ผู้จำหน่ายนะคะกรณีใบเนี้ยเราไม่ได้เคลมแวตอยู่แล้วผู้จำหน่ายไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่เคลมแวตไม่ใส่ก็ได้ ก็จะผ่านไม่ใส่เมื่อใบบังคับก็ไม่ไม่ใส่ มาที่ช่องเลขที่บิลค่ะเลขที่บิลน่ะต้องใส่ถ้ามีแต่กรณีบิลใบเสร็จรับเงินเราเมื่อกี้มีไหมคะไม่มีก็เลยไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็จะมาที่นี่เลย รหัส คลิกแว่นขยายลงมาเลือก ค่าใช้จ่ายต้องห้าม อยู่สุดท้ายนะคะอยู่สุดท้าย ตกลง enter มาที่ช่องรายละเอียดค่ะตรงนี้อาจารย์จะเขียนว่า ค่ารับรอง แล้วก็ slash ไม่มีบิล เอ้ยพูดผิดชื่อไม่มี บิลไม่ถูกต้องไม่บิลไม่ถูกต้อง แล้วก็เคาะการจนาพรนิดนึงเพื่อให้ได้ได้รีเช็คได้ย้อนกลับว่ามันคืออะไรกันแน่สมมติผู้บริหารบอกว่าเฮ้ยทำไมค่ารับรองเยอะจังเลยเราจะได้ไปเปิดบัญชีแยกประเภทแล้วก็ดูให้เขาว่ามันคืออะไร คือพิมพ์รายละเอียดเข้าไปนะคะค่ารับรอง slash บิลไม่ถูกต้องการจนาพรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่จำนวนเงินค่ะสี่ร้อยบาท enter แล้วก็ save ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะการจ่ายเงินมันก็ขึ้นเป็นเงินสดอยู่แล้วอัตโนมัติ เสร็จแล้วกรณีการคีย์นะคะอาจารย์ลืมแจ้งไปขวามือด้านบนนะคะที่เขียนว่าเลขที่เอกสารนะคะที่เราคีย์ใน Express เนาะ โอ อี ศูนย์ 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 ตอนนี้ปัจจุบันเป็นสองอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะ เอามาเขียนขวามือด้านบนโดยดินสอ โอ อี แบบนี้ค่ะ อ้างอิง ที่เราคีย์เข้าไปใน Express ปกติเราก็ต้องเป็น หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ทับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ปกติมันจะเป็นแบบนี้เราจะเขียนไว้แบบนี้เสมอ แปลว่าอะไรที่เราออกเลขตรงขวามือตรงนี้แล้วแปลว่าคีย์แล้ว บางคนอาจจะมีคำถามต่อว่าแล้วอาจารย์เจี๊ยบเราต้องปริ้นใบสำคัญจ่ายตัวเนี้ย มาปะหน้าให้ลูกค้าด้วยไหมใบเนี้ยค่ะ หรืออาจจะกด Ctrl J ก่อน แล้วก็ปริ้นใบเนี้ยหน้าเดบิตเครดิต มาปะหน้าให้ลูกค้าด้วยไหมมาปะใบบิลเงินสดเมื่อสักครู่ค่ะเนี่ยปริ้นปะเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ค่ะแล้วแต่เราตกลงกับลูกค้า ว่าเราจะปริ้นปะให้เขาไหมปริ้นแล้วเปลืองไหมคะ เปลือง หนึ่งเปลืองกระดาษสองปรินเตอร์ก็ตายปริ้นบ่อย หมึกอีกกระดาษคาอีก สารพัดเลยแต่ก่อนอาจารย์เคยปริ้นแปะให้นะมันจะได้เรียบร้อยตอนหลังมาไม่ไหว ก็เลยใช้วิธีการเขียนเอาเขียนแค่ตรงเนี้ยเข้าไปให้ ว่าเลขอะไรแต่ไม่ปริ้นปะละ แต่ตรงนี้แล้วแต่คุยกับลูกค้าเนาะว่าเราจะปริ้นหรือไม่ปริ้นเราเรียกว่า voucher รับทำให้ไหมนะคะถ้ารับทำให้ก็เก็บเงินเพิ่มก็ได้
แล้วสำคัญหรือเปล่าคะอาจารย์ไอ้เป็นฝา
ไม่อะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะไม่ฝา
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สำนักงานอาจารย์ไม่ปริ้นปะเลย
ลูกค้าต้องเขียนใบสำคัญจ่ายอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่เขียน ลูกค้าจะเขียนหรือไม่เขียนก็แล้วแต่บางที่ก็เขียนมาอย่างเช่นบริษัทใหญ่ๆอาจารย์จะบังคับให้ออกใบสำคัญจ่าย ลูกค้าก็จะมีใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายแต่ลูกค้าบางบางรายอะค่ะเป็น รายเล็กๆผู้ประกอบการไม่มีพนักงานหรอกทำคนเดียวกับภรรยาสามีอย่างเงี้ยรวบรวมเอกสารอะไรยัดใส่ซองเขียนตาแล้วส่งไปรษณีย์มา
ค่ะ
ก็จะไม่มีใบสำคัญจ่ายเราก็จะใช้วิธีการออกเลขตรงนี้ค่ะแทน แล้วพวกเนี้ยถามเขาว่าเอาใบสำคัญจ่ายไหมคะถ้าเอาแล้วอาจารย์คิดเพิ่มพันหนึ่งนะคะต่อเดือน ไม่เอาไม่เป็นไร
อ่ะ
ประมาณนี้คือจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ